สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูเจ้า Komatsu 160 LC-8 หรือว่าไอ้หนุ่มซามูไร กำลังหาปลาไหลอยู่ครับ เล่นโคลนอยู่ตอนนี้ ป๋าทุยก็ตาจ้องไปที่โคลนครับเผื่อจะมีเอียน หรือว่าปลาไหล โอ้ ลงไปไม่ได้เนาะ ตอน นี้ตกเลนเลย ชาวบ้านพากันมาเอาต้นกกครับ โอ้เลนนี่ ไม่เกิน อาทิตย์หนึ่งครับแห้งไม่ตก 9,000 ชั่วโมงยังเปรี้ยครับ แกะกล่องมาประมาณย่างเข้า5 ปี ดูแลรถดีมากครับ เหมือนใหม่เลย โอ้ แกดันโคลนอย่างเดียวครับ แหวกออกมาแล้วพี่แหวกออกมาป๋าทุยนี่บรมอาจารย์รถขุดครับ โอ้โห160ก็รถกำลังพอดีเลย17 ตันครึ่งนี่ โอ้แกดันอย่างนี้อย่างเดียวครับ ดันอย่างนี้นี่ รถขุดจะออกแรงเยอะเหมือนกันครับ พอเราเอาแหวกโคลนออกแล้วก็จะล้วงไปประมาณ2 เมตรครับ 2-3 เมตร แหมไม่น่าเชื่อรถ ย่างเข้า5 ปีนี่ สีไม่มีถลอกเลยครับ เจ้า Komatsu PC 160 LC-8 4 สูบเทอร์โบ common rail 115 แรงม้าครับ วัดรอบเครื่อง 2,100 รอบต่อนาที วัดรอบเครื่องพอกันกับ 103 ครับ 2,100 รอบต่อนาที ถ้าเป็น 70 นี่ 1,950 รอบต่อนาที 4 สูบไม่มีโบ นะครับ ถ้า 103 ก็ 4 สูบ เทอร์โบ 10 ตีไป 13 ตันครับ ตัว 130 นะ มี 70 แล้วก็ 103 106 แล้วก็ 200 นะครับ แล้วก็เป็น 210 จะเห็นได้ว่าคุณป้าคุณน้าเขามาหาต้นกกครับนะ เอาไปทำสาดทำเสื่อทำสาดนะครับ ไปตากแห้งแล้วก็เอาไปสาน ที่เราใช้กันอยู่นะครับ สายดันอย่างเดียวครับ เดี๋ยวเจอปลาไหลผมจะวิ่งใส่เลยพี่น้อง เจอตัวเท่าขานี่สุดยอดเลย ปลาไหลนี่แพงครับบ่อนี่ถ้าลงปลาไหลนี่ชอบมากนะครับ โลละ200โลละ300นะครับ แพงกว่าข้าวอีก พี่น้องลองคิดดูครับนะลองไปขุดบ่อแล้วเลี้ยงปลาไหลดู เพื่อจะได้ดีกว่าทำเกษตรนะครับมันก็โลละบาทยางก็โลละ20 บาทนะครับ ข้าวก็โลละ8-9 บาท ยูคาลิปตัสก็โลละบาทลองไปเลี้ยงปลาไหลโลละ300ดูดิมันเป็นจังได นะครับ มีนาสัก10 ไร่ขุดบ่อสัก2 ไร่ดิ ไม่ต้องขุดลึกเท่าไหร่ครับ แล้วก็มีต้นกกต้นปรือต้น ข้าวใบหญ้าแล้วก็เลี้ยงปลาไหล ได้เยอะไหมยาย ฮะ โอ้ขยันเนาะ คนเฒ่าคนแก่ก็จะมาหาต้นกกไปทำเสื่อทำสาดกันครับ อ้าว แข็งโป๊กครับข้างล่าง วันนี้เล็กพริกขี้หนู PC 70 ไปทำงานอีกที่หนึ่งครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูกัน เริ่มจะหิวน้ำเดินยังไม่ถึงรถเลยครับ หิวน้ำจัดเลยตอนนี้ กดแล้วก็ดันมาครับ ฝั่งนู้นก็ปูทางครับปูทาง โอ้ รู้สึกว่าผมชาติเจริญทรัพย์จะเป็นลมพี่น้องหน้ามืดแล้ว ยืนตากแดดประมาณเกือบ2 ชั่วโมงครับในบ่อร้อนมาก เดี๋ยวขอตัวก่อน อาจเป็นลมเป็นแรงลมแดดได้ครับที่จริงผมเป็นคนที่อึดทนนะครับ ไม่ไหวครับเหงื่อซิบเลย ต้องขออภัยพี่น้องได้แค่8 นาทีครับสนใจเข้ามาดูได้ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 จบด้วย Komatsu PC 160 LC-8 ทีมงานธนบุรีหรือว่าเสียแสบนะครับ เล่นบ่อ10 ไร่ เอาโคลนออกก่อนครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ